เวลานั้นพระเยซูเจ้ากำลังขับผีใบ้ เมื่อผีใบ้ออกไปแล้วคนใบ้ก็พูดได้ ประชาชนต่างก็พากันประหลาดใจ แต่บางคนก็กล่าวว่าเขาขับผีออกได้เพราะอำนาจของเบเอลเซบูลหัวหน้าผีนั่นเอง คนอื่นๆอยากทดลองพระองค์จึงขอให้พระองค์ประทานเครื่องหมายจากสวรรค์ แต่พระองค์ทรงทราบความคิดของพวกเขาจึงตรัสสอนว่า อาณาจักรใดๆที่แตกแยกกันก็จะร้าวไป บ้านเรือนก็จะพังทลายทับกัน และถ้าซาตานแตกแยกกันอาณาจักรของมันจะตั้งอยู่ได้อย่างไรเล่า เพราะพวกท่านกล่าวว่าเราขับผีออกได้ด้วยอำนาจของเบเอลเซบูล ถ้าเราขับผีออกด้วยอำนาจของเบเอลเซบูลแล้ว พวกพ้องของท่านขับไล่มันออกด้วยอำนาจของใครเล่า และดังนี้พวกเขาก็เป็นผู้ตัดสินกล่าวโทษพวกท่าน แต่ถ้าเราขับผีออกได้โดยฤทธิ์อำนาจของพระผู้เป็นเจ้า ก็เป็นอันว่าพระอาณาจักรของพระเจ้ามาถึงพวกท่านแล้ว เมื่อคนแข็งแรงมีอาวุธครบมือเฝ้าบ้านเรือนของตน ทรัพย์สินของเขาก็ย่อมจะอยู่ในที่ปลอดภัย แต่เมื่อมีคนที่แข็งแรงกว่าเขาบุกเข้ามาเอาชนะเขาได้ คนนั้นก็จะริบเอาอาวุธที่เขาได้วางนั้นไป แล้วแบ่งปันข้าวของของเขาเสีย ผู้ใดไม่อยู่ฝ่ายเรา ผู้นั้นก็เป็นปฏิปักษ์กับเรา และใครที่ไม่เก็บรวบรวมไว้กับเรา เขาก็เป็นผู้กระทำให้มันกระจัดกระจายไป ในสมัยก่อน เวลาที่เป็นเด็กๆในยุคที่ยังไม่ได้มีวาติกันสังคายนาวาติกันที่สอง ก็จะมีการห้ามอยู่ตลอดเวลา ห้ามอยู่สองอย่าง หนึ่ง ห้ามเข้าวัดศาสนาอื่น ศาสนาไหนก็ตามแม้แต่วัดคริสเตียนก็ห้ามเข้า เข้าไปเมื่อไหร่เป็นบาปเมื่อนั้น สอง ห้ามอ่านหนังสือธรรมะไม่ว่าของศาสนาใด อ่านเมื่อไหร่ก็ต้องไปแก้บาปเมื่อนั้น มันเป็นการชี้สอนของพระศาสนจักรในยุคนั้น ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่คุมเด็กๆไม่ให้ไขว้เขว เดี๋ยวไปเข้าวัดนั้นแล้วเกิดฟังอะไรดีๆจิตใจอาจจะไขว้เขว เดี๋ยวอ่านหนังสือธรรมะของศาสนานั้นศาสนานี้แล้วรู้สึกเลื่อมใส ไม่ถูกต้องเดี๋ยวจะไขว้เขวเสียความเชื่อ และที่สุดก็จะกลายเป็นอโปสตตาสมัยก่อนก็จะใช้คำอโปสตตานี้มาก พออโปสตาบ่อยๆปั๊บก็กลายเป็น heretic อโปสตาคือคนที่หลงประเด็นเรื่องความเชื่อ heretic ก็คือ คนที่ เลิกถือศาสนาและออกไปถือศาสนาอื่น ฉะนั้นสองคำนี้จึงทำให้บรรดาคริสตชนสมัยก่อนนั้น มีกรอบของตัวเองอยู่ตรงนี้ถ้าไม่ใช่ของคาทอลิกฉันไม่เชื่อเด็ดขาด มันก็เป็นอะไรที่คอยควบคุมความเชื่อของคนสมัยก่อนที่ยังไม่มีการพัฒนาเท่าที่ควรพระศาสนาจักรในฐานะที่เป็นแม่ก็ต้องคอยต้อนไว้ไม่ให้หลงผิด ด้วยวิธีต่างๆและมักจะใช้คำว่าบาป เพื่อจะกันไว้แทบทุกอย่าง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความจริง ความดีความถูกต้อง ไม่ได้อยู่ในกรอบของศาสนาจักรคาทอลิกอย่างเดียว เพราะจะพูดไปแล้วพระเจ้าท่านใหญ่มาก ใหญ่ถึงขนาดที่ไม่มีศาสนาใดอ้างว่าฉันมีพระเจ้าของฉันองค์นี้ ศาสนาเดียว ฉะนั้นหลังจากวาติกันที่สองพระศาสนาจักรเปิดกว้าง และบอกว่าพระเจ้ามีวิธีเผยแสดงความจริงให้แก่พระองค์นั้นรูปแบบมากมาย และมีประโยคหนึ่งซึ่งคนคาทอลิกสมัยก่อนยังรับไม่ได้ทำใจไม่ได้ก็คือ ก่อนหน้านี้เขามักจะบอกว่า นอกศาสนาคาทอลิกไม่มีความรอด หรือจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือใครไม่ได้เกิดมาเป็นคาทอลิกตกนรกทุกคน มันเป็นประโยคซึ่งทำให้แคบมาก แต่หลังจากที่วาติกันเปิด หน้าต่างพระศาสนจักรออกมาแล้วประกาศว่า พระเจ้ามีวิธีที่จะทำให้ลูกของพระองค์ซึ่งไม่ได้เกิดมาเป็นคาทอลิกนั้น ได้มีหนทางไปถึงพระองค์ด้วยใจกว้างและความรักของพระองค์ ถ้าจะพูดกันแบบชาวบ้าน ว่าคนหนึ่งที่ไม่ได้เกิดมาเขา ในความเป็นคาทอลิกนั้นเขาผิดหรือไม่ ถ้าสมมติว่าเราเลือกเกิดได้ และไม่ยอมเกิดเป็นคาทอลิกโอเค นั่นคุยกันได้ แต่นี่ไม่มีใครเลือกเกิดได้ใครเกิดที่ไหนเราจะไปบอกเขาว่าโอ้เสียดายคุณไม่ได้เกิดมาเป็นคาทอลิกน่าเสียดายฉันจะสวดให้เพราะคุณยังไงก็ตกนรกแล้วถ้าไม่รีบกลับมาเป็นคาทอลิกและอื่นๆตรงนี้ต้องการจะบอกอะไรต้องการจะบอกสิ่งเดียวกันที่พระวรสารวันนี้พูด เวลาที่คนคนหนึ่ง ยังไม่พร้อม ที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ยังยึดมั่นอยู่ในความผิดของตนเอง เวลามีความดีมาถึง ในเมื่อใจเขายังไม่พร้อมเขาจะรีบป้ายสีความดีนั้นให้เป็นความชั่วไป เหมือนพวกฟาริสี ยังไม่พร้อมที่จะรับคำสอนของพระเยซูเจ้าพอพระองค์เทศอะไรเกี่ยวกับพระเจ้าซึ่งพวกเขารับไม่ได้และยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนั้น เขาก็จะป้ายสีพระเยซูเจ้าว่า หัวหน้าเบนเซบูลหัวหน้าผี เชื่อไม่ได้อย่าไปฟังผีปีศาจมาพูดชัดๆและนี่คือวิธีที่จะปิดตัวเองไว้ในกรอบขจัดทุกสิ่งที่ดีที่ผ่านเข้ามาผ่านไปผ่านมานั้นทิ้งไป เพราะว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง วันนี้พระวาจาของพระเจ้าอยากจะเชื้อเชิญเราในเทศกาลมหาพรตนี้เป็นพิเศษ เปิดใจของเราไว้ให้กว้าง พระเจ้าจะมีวิธีที่จะให้ความดีผ่านเข้ามา ในตัวเรานี่108,009ขออย่างเดียว อย่าไปมีอคติ อย่ามีใจดื้อดัน แล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเพราะว่าถ้ามีใจแบบนี้ ถ้ายังใจของเรายังไม่พร้อมจะรับความดีใจของเราจะมีข้อแก้ตัว108,009เห็นตัวอย่างดีๆของใครบางคน ก็จะพูดป้ายสีทันทีเลย <laughs> อย่างว่านะ ทำดีเพื่อเห็นแก่หน้าได้พักสองพักก็เจ๊ง และเรารู้สึกสบายใจไม่ต้องเลียนแบบเขา มีคำพูดดีๆของใครบางคนมาพูดผ่านเข้าหู เราก็จะบอกว่าเฮ้ยจะรู้เรื่องอะไร มันก็อย่างว่าแหละดูตัวเองสิยังไม่เท่าไหร่เลยแล้วจะมาพูดดีๆทำไม และเราก็สบายใจขจัดเข้าไปทีละคนสองคนเหมือนกับพวกฟาริสีขจัดพระเยซูเจ้าเบนเซบูลเบนเซบูลเบนเซบูลไปเรื่อยๆและเขาก็ยึดมั่นอยู่ในความหลงผิดของเขาต่อไป และนี่ก็คือสถานการณ์ซึ่งพระเยซูเจ้าบอก ย่ำแย่มากกว่าสถานการณ์ทุกสถานการณ์เพราะคนหนึ่งกำลังต่อสู้กับความดีและพระเจ้าส่งความดีมาเป็นระยะระยะ ปรากฏว่าเขาปัดออกไปหมดอ๋อไม่ใช่ศาสนาคริสต์อ๋อไม่ได้อ๋อเรื่องของธรรมะของศาสนาอื่นโอ้เป็นพิธีปฏิบัติของศาสนาอื่นเราไม่ได้เรามีของเราเอง น่าเสียดายมาก วันนี้พระศาสนจักรจึงอยากให้เราวอนขอพระเจ้าให้เราเปิดใจให้กว้างทุกความดีมาจากพระเจ้าไม่ว่าแหล่งความดีนั้นมาจากไหนและเราจะพบว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเราพบกับความดีที่มาเสริมชีวิตของเราให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง